สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาร์ตเปิดบ้านหลังแรกที่ปลูกให้พ่อแม่เป็นหนุ่มหล่อที่มักจะออกมาช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอเลยล่ะครับสำหรับหนุ่มอาร์ต พศุตม์ที่นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วหนุ่มอาร์ตยังเป็นสายมูเต็มตัวและมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามากๆด้วยและช่วยเหลือผู้คนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่ผ่านมาโดยหนุ่มอาร์ตยังอาสาทำข้าวกล่องแจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์และยังเปิดร้านขายข้าวจนมีออเดอร์เข้ามาเพียบถึงหนุ่มอาร์ตจะโด่งดังมากแค่ไหนแต่เจ้าตัวก็ไม่เคยอายทำกินเลยแม้แต่น้อยแถมยังหารายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกด้วยจนตอนนี้ยังมีเมนูน้ำพริกแซ่บๆจากฝีมือคุณแม่วางขายแล้วด้วยล่าสุดหนุ่มอาร์ตได้ออกมาเผยภาพบ้านหลังแรกที่สร้างให้พ่อแม่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองหลังจากที่เลิกเกเรเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัวถึงจะไม่หรูหราแต่ก็ทำให้หนุ่มอาร์ตนั้นภูมิใจในตัวเองสุดๆพร้อมทั้งเผยความรู้สึกถึงบ้านหลังนี้ว่าเก็บไว้เป็นความภูมิใจไม่ได้อวดใครบ้านหลังนี้เป็นหลังแรกที่ผมปลูกให้พ่อแม่ตั้งแต่ผมเลิกเกเรจากการใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นบ้านหลังนี้ปลูกตั้งแต่ผมอายุ 21 ถึง 22 ตอนนั้นปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาแมวมาเลี้ยงใครเป็นทาสแมวจะรู้ว่าบ้านพังมากแล้วแมวบ้านผมตอนนั้น 22 ตัวแล้วให้เดินทางบ้านแบบไม่ขังกรงจะพังแค่ไหนดูรูปที่2จับแมวเข้ากรงให้หมดก็เลยจัดใหม่ให้หมดตอนนี้เสร็จเกือบหมดแล้วสบายใจแล้ว #กตัญญู #ไม่มีตกอับต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมานั้นหนุ่มอาร์ตเป็นคนที่เกเรและหัวดื้อมาโดยตลอดแต่พอเจ้าตัวเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ก็ทำให้หนุ่มอาร์ตนั้นมองเห็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือการทำให้ครอบครัวมีรอยยิ้มและมีความสุขนั่นเองครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ